สวัสดีค่ะสำหรับการเขียนประตูวันนี้นะคะ เขียนในรูปแบบเดียวกันกับการเขียนหน้าต่างเลยค่ะ แต่ประตูของเราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เมตรค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เราทำการเขียนวงกบค่ะ วงกบของเราจะขนาดอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ และ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ เลือกไปที่ layer ประตูและและทำการเขียนวงกบตามขนาดที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คอมมาและ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ คลิก Enter ค่ะ และทำการ Copy ค่ะ โดยใช้คำสั่ง Copy หรือตัวย่อคือ CO ค่ะทำการ Copy จาก Center ของวงกบค่ะ ดึงไปด้านขวาค่ะ ใส่ค่าเข้าไปอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ค่ะ กด Enter อีกครั้งเพื่อจบคำสั่งค่ะ และทำวงกบค่ะ โดยใช้คำสั่ง Rectangle ค่ะ คลิกตามรูปได้เลยค่ะ คลิกแล้วก็กด Enter เพื่อจบคำสั่ง หลังจากนั้นใช้คำสั่ง Rotate ค่ะ ดึงวงกบให้ขึ้นไปเป็นแนวตั้งค่ะ กด Snap ให้เพื่อให้อยู่ในแกนค่ะ หลังจากนั้น ใช้คำสั่ง Arc เหมือนเดิมค่ะ หรือตัว A ค่ะ เพื่อทำทิศทางการเปิดของประตูของเราค่ะ โดยคลิกหัวกลางแล้วก็ปลายค่ะ เพื่อให้เส้นโค้งของเรานั้นสมบูรณ์มากที่สุด และสุดท้ายเราทำการเช็คค่ะว่าประตูของเราได้ตามแบบที่เราต้องการหรือไม่ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้การเขียนหน้าต่างนะคะ จะยกตัวอย่างการเขียนหน้าต่างที่ขนาด หกสิบ เซนค่ะ โดยอันดับแรกเลือกไปที่ layer หน้าต่างค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเขียนวงกบค่ะ ขนาดวงกบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือ ห้า เซนกับ สิบ เซนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นทำการ Copy วงกบค่ะ โดยหน้าต่างของเราขนาด หกสิบ เซนค่ะ เราทำการ Copy จาก Center ของวงกบค่ะ ดึงออกไปด้านขวามือ กดให้กดให้ Snap อยู่ในแกนค่ะ และกรอกเข้าไป หกสิบ เซน จากนั้นใช้คำสั่ง Rectangle ค่ะ เพื่อทำวงกบค่ะ หรือบานเปิด และทำการ Rotate ค่ะ โดยใช้ไอคอน Rotate ค่ะ คลิกและดึงขึ้นไปข้างบน สุดท้ายใช้คำสั่ง A ค่ะ หรือ Arc เพื่อทำวงเปิดของประตูค่ะ โดยกดเปิด Snap ให้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ องศา และคลิกมาที่ปลายของวงกบอีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็คือการเขียนหน้าต่างแบบเบื้องต้นค่ะ